คนที่ได้อันดับหนึ่งของรายการ ต้องมานั่งดีดกีตาร์ร้องเพลงในห้อง แทนที่จะได้อยู่บน stage ให้แฟนคลับให้คนนอกด้อมได้รู้ว่า นี่คนไทยคนแรกที่ได้ที่หนึ่งของรายการ สรรเสริญนักข่าวมือถือ ขอความเป็นธรรมให้กับวงที่ชนะด้วย น้องวงที่ชนะคือวง Next Time เพราะพวกเขาได้มาตามกฎกติกาความโปร่งใส แล้วทำไมเขาถึงพลาดโอกาสที่ควรจะได้รับ ได้โปรดเห็นใจเด็กทั้ง เจ็ด คนนี้ด้วย เพราะพวกเขาคือผู้ชนะในรายการ คือแกจะให้วงผู้ชนะนอนเฝ้าหอไปอีกนานแค่ไหนอะเมื่อไหร่เมื่อไหร่น้องคลื่นจะมีงานที่ไทย ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาตั้งคำถามกับวงที่ชนะการโหวต ฉันก็แค่อยากให้น้องมีงานที่ไทยเยอะๆ วันนี้ควรจะเป็นวันที่แฟนคลับวงนี้ มีความสุขที่สุดสิ ว่าวงของตัวเองไปขึ้นงาน fest เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ แต่แต่แต่วง Next Time วงที่ชนะจากรายการ กลับไม่เคยได้โอกาสนั้นเลยคำถามง่ายๆ ที่ทุกคนเขาอยากจะรู้อะคือทำไมวงที่ไม่ได้ชนะจากการโหวตถึงได้โอกาสในนามช่วงเอเชีย ทั้งงานโปรโมทและจาก ambassador ของสปอนเซอร์ ในขณะที่วงที่ชนะจากการโหวตอะกลับไร้ความชัดเจน สรรเสริญนักข่าวมือถือ